มีประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับจขกทมาฝากคนที่ชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องหลอน เราเป็นคนภาคอีสานเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานพอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสมุทรปราการโรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่หลังโรงเรียนหมู่บ้านนี้ใหญ่มากมีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักมีสองชั้น เราได้ห้องข้างล่างห้องที่สองหลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัยต้นไม้ขึ้นรกมากหญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้านและที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมากถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอยสามเวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอไปเราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเป็นประจำวันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของเราปั่นไปซอยที่ สิบเก้า ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอยก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตายและก็เห่ามันน่ากลัวมากวันต่อมาเราก็ปั่น จักรยานไปซื้อของอีกแต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยยอไปซอยที่ สิบแปด ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ สิบเก้า เลยวันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีกเราปั่นซอย ที่ สิบเจ็ด ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหมปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัวเห่า ก็ไม่มีบรรยากาศสองข้างทางเอ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นมันดูรกร้างต้นไม้ขึ้นใบไม้หล่น ในบริเวณทาวน์เฮาส์มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลังทำให้ดูวังเวงมากแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัยหลังจากนั้นมาเราก็ปั่น จักรยานผ่านที่ซอยนี้ประจำเข้าเรื่องเลยนะคะวันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามันเสียง เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้นเพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากลาเราเปิดไฟในห้องไว้ไฟตรงอื่น ยังไม่ได้เปิด เราลืมบอกไปเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะหันหน้าไปที่บานเกล็ดข้างหลังเราเป็นเตียงเราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดีฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ ห้าถึงเจ็ด คนเพื่อนถามว่าอยู่กับใครเราบอกว่าคนเดียวพร้อมกับหมุนนกล้อให้เพื่อนดูคุยกันได้สักพักเราเลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำพูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใครเราบอกว่าอยู่คนเดียวเพื่อนก็ถามย้ำอีกว่า อยู่กับใครเราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆและเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำแล้วเห็นเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทาเราไม่เชื่อที่เพื่อนพูดเพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐานส่งเราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเรามีรูปให้เพื่อนๆได้พิจารณาด้วยนะคะ ขอย้ำนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นพอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอด้วยความที่อยากรู้เลยถามเอารูปให้ป้าดูป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้างทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสานมาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ดอยู่กันหลายคนแฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอและตอนที่เธอท้องวันหนึ่งแฟนเธอกลับมาเธอบอกเขาท้องแต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้งแต่เธอไม่ยอมแฟนของเธอเดินออกจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลยมันทำให้เธอคิดสั้นวันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมดเหลือเธอคนเดียวเธอบอกว่าไม่สบายอยากพักเพื่อนๆก็ไม่แอะใจอะไรพอเพื่อนออกไปได้สักระยะเธอก็ผูกคอตาย ในทาวน์เฮาส์นั้นกว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับจากทำงานแล้วเพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังย่านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นานเธอเฮี้ยนมากหลอกคนที่อยู่ในละแวกนั่นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลังจนเหลือแค่ไม่กี่หลังป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปสามเดือนก่อนหน้าเราจะมาอยู่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานวันนั้นเป็นวันหยุดยาวครูที่หอกลับบ้านกันหมดเหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่หน้าจะห้าโมงเย็นเราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำปังปังปังเสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเองเราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมากแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปขณะที่เรานอนอยู่เราได้ยินเสียงคนเดินในห้องเดินไปมาเราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อและก่อนนอนคืนหนึ่งเราพูดออกไปว่าถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้บอกหวยด้วยเข้าฝันก็ได้แล้วอยากได้อะไรก็จะให้พูดออกมาด้วยความโมโหไม่ทันได้คิดอะไรแล้ว เราก็หลับไป ฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียงแล้วได้ยินเสียงครอกแครกที่บ้านเกร็ดประตูหลังห้องแล้ว เราก็หันไปดูเห็น เป็นมือเหี่ยวๆมีเล็บยาวมากกำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจรเลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้นเราได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไปแล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้องแล้วเสียงก็เงียบสักพักเห็นเป็นเงาดำๆรูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่หรอเราตอบว่าใช่ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัวพอเราตื่นมาตอนเช้าโทรให้น้องชื้อให้เราก็ชื้อ นะห้าบาทเราไม่ชอบเล่นหวยพอวันหวยออกปรากฏว่าถูกเราโทรไปหาน้องๆบอกว่าลืมไม่ได้ชื้อให้เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้านขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่กลับพอไปทำงาน พี่ที่โรงเรียนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำคล้ำหน้าหมองจังโดนของหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่หรอกมั้งช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมากเป็นเป็นหายหายมีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆเราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอาย่ากลับบ้านพี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหมพี่จะกลับพอดีพรุ่งนี้ไปพร้อมกันเราก็ตอบตกลงเพราะมีเพื่อนกลับพอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจังหน้าดูคล้ำมากเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัดตื่นเช้ามายายพาไปวัดวัดนี้เป็นวัดป่าเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลาพระพูดว่าโยมพาใครมาด้วยเราก็หันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใครพระบอกว่าโยมนั้นและมีคนตามมาด้วยเราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าที่ตามมาเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิงท่านตอบว่าเป็นผู้หญิงเราถามว่าแล้ว ตามมาจากไหนท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงานเราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไรท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ละเราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่าอยากได้อะไรก็จะให้ท่านเลยบอกว่านั้นและที่เขาตามโยมมาเราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไรท่านเลยบอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยมดีนะที่ดวง ยังไม่ถึงคาดป่วยบ่อย ใช่ไหมเราตอบใช่ค่ะท่านบอกว่าไม่แปลกหรอกก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอดยานถามพระว่าพอมีทางแก้ไหมท่านเลยตอบว่ามีแต่ต้องทำภายในสามวันไม่งั้นตายไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในวันเดียว ต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้นแล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้านพอตื่นเช้ามาตากับยายพาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดหลังจากนั้น มาเราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย